ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีนอหยังแล้ว สิแถมพรสอนส่ง อานิสงส์นอส่วนนี้ ให้ไปสี่สองทางนา ให้แก่ดวงวิญญาณพ่ออุดมมอนใหม่ ผู้เพิ่นตายไปแล้ว ว่ามาเด้อ มาเอาบุญไปจ้าง ย่างขึ้นเบิ่งเทิงสวรรค์ เอาไปฟันนรก ให้มุนเพทาลายมัง มาเอาบุญนอไปจ้าง โยมพิบาลท่านผู้ใหญ่ พ่ออุดมเอ้ย จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านป่า ไปคอยท่าอยู่สวรรค์นี้ ว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อเด้อ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกที่หลานจะเฮ็ดให้ในมื้อนี้แลงนี้เด้อ
ให้เจ้าที่สร้างมา มารับเอากองบุญ มาเอาไปเป็นทุน ส่งหนุนไปเมืองฟ้า พ่ออุดมเอ้ย แต่เจ้าตายโนอายนะ กายาเจ้าไฟได้เผาอย่างจูดจีพอ เหลือตั้งแต่อัฐิ มีแต่หกทายเจ้า พอให้มวลลูกเต้าเฮียเจ้า พ่อแม่เจ้าได้ลำเยอะ พ่ออุดมเอ้ย บัดบ้านเพิ่นไปให้ กะยังฮู้เต้ามา บัดบ้านเพิ่นไปนา เพิ่นกะยังโน ตาวโป่ง และยามพ่อตายโนไปแล้ว เจ้าสิอยู่จังใดเด้อ
มาเด้อพ่อเด้อ ลงมาเอาส่วนบุญส่วนกุศล